สวัสดีค่ะ พี่หลุยชุติภาอย่างเสรีเจ้าของเพจเซียนประกันสุขภาพ และเว็บไซต์ มายอินชัวรันซ์ ดอท คอม นะคะ ค่ะพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้พี่หลุยจะมาคุยถึง สอง วิธี เคลมประกันสุขภาพอย่างไรโดยที่ไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะ ค่ะ เวลาเราทำประกันสุขภาพเราก็หวังว่าตอนเราป่วย เราจะได้มีโรงพยาบาลดีๆ หมอดีๆ มารักษาเราถูกไหมคะ และบริษัทประกันที่เราให้ความไว้วางใจในการซื้อประกันเนี่ยจะไม่ให้เราได้สำรองจ่าย และไม่กระทบเงินในกระเป๋าของเราถูกไหมคะ ค่ะ วันนี้ก็เลยมาคุยให้ฟังว่า สอง วิธีดีๆนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ และเราจะต้องใช้สิทธิ์อย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยประกันที่จะเคลมค่ารักษาพยาบาลได้นั้นจะต้องเป็นประกันสุขภาพเท่านั้นนะคะ ซึ่งประกันสุขภาพก็มีทั้งสองแบบเหมือนกัน เช่น ประกันแบบแยกจ่ายและประกันแบบเหมาจ่าย ซึ่งทั้งสองแบบนั้นเราสามารถใช้สิทธิ์แฟลกเคลมได้เหมือนเหมือนกันนะคะ ค่ะ เรามาพูดถึงวิธีที่หนึ่งกันเลยนะคะ ค่ะ วิธีที่หนึ่งได้แก่กลุ่มโรคทั่วไปนะคะ ที่ตรงตามเงื่อนไขกรมธรรม์ที่เราซื้อไว้นะคะ ได้แก่ โรคที่เกิดขึ้นโดยเฉียบพลัน เช่น ปวดหัวตัวร้อน เป็นไข้ ไข้หวัดใหญ่ต่างๆ อาหารเป็นพิษ แบบนี้นะคะ และอายุกรมธรรม์ที่ถือต้องเกิน เก้าสิบ วันนะคะ กรณีแอดมิดด้วยโรคเหล่านี้ ผู้เอาประกันก็สามารถใช้สิทธิ์แฟลกเคลมตรงจากโรงพยาบาล คู่สัญญากับบริษัทประกันที่ท่านซื้อไว้นะคะ ค่ะ เวลาท่านซื้อประกันกรมธรรม์ที่ได้จะมีรายชื่อโรงพยาบาลคู่สัญญาแนบมากับเล่มกรมธรรม์นะคะ ก็แต่ถ้าเราไม่ได้เปิดดูเราก็สามารถเช็คจากเว็บไซต์ได้ เช็คในมือถือได้ง่ายนิดเดียวค่ะ และถ้าเรายังไม่สะดวกเราก็สามารถติดต่อกับตัวแทนผู้ดูแลกรมธรรม์ของเราได้นะคะ ค่ะ วิธีที่สองนะคะ จะเป็นวิธีแฟลกเคลมแบบโรคที่ไม่ใช่โรคทั่วไปนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีโรคอะไรบ้าง ได้แก่ เนื้องอกทุกชนิด มะเร็งทุกชนิด นิ่วในถุงน้ำดีนะคะ การตัดทอนซิลหรืออะดีนอยด์หรือริดสีดวงทวารหนัก ความดันเบาหวาน ซึ่งโรคพวกนี้ จะเป็นโรคที่ค่อนข้างซับซ้อนและมีระยะเวลาในการเป็นมาระยะหนึ่งนะคะ ซึ่งเงื่อนไขในการใช้สิทธิกรมธรรม์ ในการแฟลกเคลมโรคเหล่านี้นะคะ ในกรณี admit นะคะ กรมธรรม์ของท่านจะต้องมีอายุเกิน สาม ปีขึ้นไป บริษัทสามารถเคลมตรงได้เลย โดยที่ไม่ต้องตรวจสอบประวัติของท่านนะคะ แต่ถ้าอายุกรมธรรม์ของท่านไม่เกิน สาม ปีล่ะ จะมีวิธีอย่างไร โดยที่เราไม่ต้องสำรองจ่าย เพราะปกติถ้าอายุกรมธรรม์ไม่เกิน สาม ปี ถ้าแอดมิดด้วยโรคพวกนี้ อายุกรมธรรม์ของท่านไม่เกิน สาม ปี แต่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน จะต้องถูกสำรองจ่ายถูกไหมคะ ค่ะ เรามีวิธีอีกวิธีหนึ่งค่ะ เขาเรียกว่า pre claim นะคะ การ pre claim นั้นทำอย่างไรบ้างค่ะ ผู้เอาประกันจะต้องติดต่อกับโรงพยาบาลที่รักษานะคะ แล้วก็ทางโรงพยาบาลจะดำเนินการติดต่อกับบริษัทประกันเอง โดยที่จะแจ้งรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการรักษาโรคที่รักษา แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ส่งไปที่บริษัทฝ่ายพิจารณา แล้วหลังจากนั้นฝ่ายพิจารณาจะทำการตรวจสอบประวัติของท่านก่อนที่ท่านจะทำการรักษา อาจจะใช้เวลาเดือนหรือ สอง เดือนก็แล้วแต่นะคะ ถ้าหากว่าบริษัทเขาตรวจสอบก่อนแล้ว และไม่เจอโรคที่ท่านเป็นมาก่อน โรคที่กำลังจะรักษานี้นะคะ เสร็จแล้วบริษัทก็จะอนุมัติมาทางโรงพยาบาล แจ้งมาทางโรงพยาบาลนะคะ และโรงพยาบาลก็จะแจ้งไปกับผู้เอาประกัน ว่าทางบริษัทประกันอนุมัติแล้ว และท่านก็สามารถกลับมารักษาได้ โดยที่ท่านไม่ต้องสำรองจ่าย และอายุกรมธรรม์ของท่านก็ยังไม่เกิน สาม ปี แบบนี้ดีไหมคะ ค่ะ มินมันมีอีกวิธีหนึ่งที่สามารถให้ท่านเลือกได้โดยที่ไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะ เขาเรียกว่าวิธี pre-claim นะคะ ค่ะ วันนี้พี่หลุยก็มาแจ้ง สอง วิธีการเคลมแบบไม่ต้องสำรองจ่ายค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และก็ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยในการเคลมหรือต้องการซื้อประกันสุขภาพก็สามารถ inbox เข้ามาในเพจเซียนประกันสุขภาพ หรือโทรสายตรงมาหาพี่หลุยได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง ห้า สอง หนึ่ง เก้า หก นะคะ วันนี้จบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ